สถานีตำรวจภูธรพังโคนได้ทำการฝึกทบทวน Dry Fire การยิงปืนในหลักสูตร Combat Handgun ให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดประจำปีงบประมาณ 2568
ไปบีบเข้าไปนะครับ ดึงเข้ามาดันนะครับ ข้างที่เราถนัดน่ะ มันจะหลวมๆหน่อยนะครับหลวมๆหน่อยนะครับ เรื่องของนิ้วหัวแม่มือนะครับ เวลาปิดเรามองซ้ายขวาจะไม่เห็นด้ามปืนนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เล็งไปด้านหน้านะครับ เหมือนที่หลอกนะครับ พยายามเล็งสองตานะครับ ถ้าเล็งไม่ได้ก็หลีตาข้างใดข้างหนึ่งนะครับ มองไปศูนย์ชาร์จเป้าเบอร์ นะครับ เรื่องการหายใจบอกไปแล้วนะสูดหายใจเข้าค่อยๆผ่อนออกปึ๊บลั่นนะครับปืน ดึงเข้ามา แล้วก็ step ต่อไปเหมือนกัน มือ
ขึ้นลำขึ้นลำยิงหัวอย่างเดียว ซ้อมนิ้วมือไปด้วยซ้อมนิ้วมือเอาเข้าไปด้วยหนึ่งนับไปด้วย ไม่ครบไม่เป็นไรยิงให้ครบเอาเข้ามาครับ
เก็บ
รอคำสั่ง ไปขึ้นสไลด์ ไปนอนลงไปยิง5 นัด
ขึ้นสไลด์เสร็จ ขึ้นสไลด์เสร็จนอนลงไปยิง
นับ
นั่งครับนั่งคุกเข่า
ลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน ขึ้นสไลด์ยิงมันจะไม่เสียเวลา ยิงเสร็จ5 นัดพ้นทิ้งแล้วบรรจุใหม่ กดทิ้งบรรจุใหม่
ที่กำบังครับอยู่หลังที่กำบัง ยิงเสร็จหมดห้าเปิด magazine เปลี่ยนมือเปลี่ยนตา ใครยิงเสร็จให้อยู่หลังที่กำบัง เปลี่ยนมือเปลี่ยนตายิงให้เสร็จเลยครับ
ไปใกล้ๆพอยิงไปใกล้ ยิงเลยเดินยิงแล้วไม่ให้หยุดนะยิงไป5 นัด5 นัด ไปถึงแล้ว5 นัดเสร็จปุ๊บไปนั่งยิงอีก5 นัด วางอีก5 นัด